จบมาจะทำงานอะไร จะเริ่มต้นยังไง ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีโอกาส ไม่มีแรงบันดาลใจ สิ่งเหล่านี้จะหมดไป เพราะโอกาสมาอยู่ข้างหน้าคุณแล้ว NESCAFE ทรี in วัน ชวนคุณมาร่วมกิจกรรม NESFORUM จิบฝันบันดาลใจ กิจกรรมที่จะสร้างแรงบันดาลใจจาก สิบ ไอดอลมืออาชีพชื่อดังแบบตัวต่อตัว และพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์การทำงานกับ สิบ สุดยอดอาชีพที่วัยรุ่นไทยอยากทำมากที่สุด ในแบบที่คุณไม่สามารถหาที่ไหนได้อีก แค่คุณเป็นนักศึกษาปี สาม และปี สี่ สมัครง่ายๆ เพียงเข้าไปกรอกรายละเอียดพร้อมเลือกหนึ่งใน สิบ อาชีพที่คุณสนใจ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มายเพลย์แชนแนล ดอท คอม สแลช เนสฟอรัม สาม คนต่อหนึ่งอาชีพ จะถูกคัดเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันภารกิจสุดท้าทาย ในรายการ NESFORUM จิบฝันบันดาลใจ เพื่อเฟ้นหาผู้ชนะที่จะได้ฝึกงานกับไอดอลเป็นเวลา สาม เดือน รีบสมัครได้แล้ววันนี้ถึง สิบหก มิถุนายนนี้เท่านั้นแล้วมาร่วมกันทำความฝันให้เป็นจริง